ขุนพลนักเตะแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกลับมาประจำการรอบรั้วปีศาจแดงกันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะครับ จะขาดก็เพียงผู้เล่นบางส่วนที่ยังได้พักผ่อนต่ออีกช่วงหนึ่ง อาทิเช่นราฟาเอล วารานที่อัพภาพวันพักผ่อนของตนเองอยู่ที่แห่งหนึ่งพร้อมๆกับการกลับมาของบรรดาผู้เล่นปีศาจแดง รอบวันจันทร์ก็จะมีการมาถึงของเมสันเมาท์ที่เดินทางมายังแคริงตันเป็นครั้งแรกเพื่อกำหนดการตรวจร่างกายและน่าจะไล่รวมไปถึงการจัดการในส่วนของการเปิดตัวกับทีม เช่นเดียวกับในส่วนของดีนเฮนเดอร์สันที่กลับมารายงานตัวฝึกซ้อมกับทีมภายใต้ยุคสมัยของเอริกเทนฮากเป็นครั้งแรกพร้อมทั้งมีการอัพภาพถุงมือและแคปชั่นลงในช่องทางโซเชียลมีเดียของตัวเอง โดยในรายของดีนเฮนเดอร์สันเจ้าตัวล้างสนามไปตั้งแต่เดือนมกราคมเนื่องจากอาการบาดเจ็บบริเวณต้นขาและมีการเข้ารับการผ่าตัดไปเรียบร้อยแล้วเมื่อเดือนที่ผ่านมาตามข้อมูลจากแมนเชสเตอร์มินิวระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่เขาจะพลาดในช่วงปรีซีซั่นของปีศาจแดงในระยะแรกแต่น่าจะพร้อมกลับมาได้ก่อนฤดูกาลใหม่ 2023-24 จะเริ่มขึ้นขณะที่ดอนนี่ฟันเดอร์เบกเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่กลับมารายงานตัวท่ามกลางความไม่แน่นอนเรื่องอนาคตค้าแข้งในรั้วปีศาจแดงแล้วก็ยังมีในรายของอันโตนี่ตัวรุกแซมบ้าที่ตลอดช่วงปิดซีซั่นเผชิญปัญหาส่วนตัวเรื่องการโดนอดีตแฟนสาวแฉเรื่องการทำลายร่างกายที่เรื่องอยู่ในกระบวนการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ก็กลับมารายงานตัวตามหน้าที่ของเขานั่นคือข้อมูลคร่าวๆบางส่วนของการกลับมารายงานตัวกับสโมสรเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนถึงช่วงเวลาปรีซีซั่นซึ่งตามกำหนดแล้วเกมแรกที่ปีศาจแดงจะกลับมาลงสนามคือเกมที่จะพบกับลีดยูไนเต็ดในสัปดาห์หน้าวันที่ 12 กรกฎาคมโดยโปรแกรมอุ่นเครื่องทั้งหมดตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้จะสามารถรับชมกันได้ผ่านช่องทาง MUTV ซึ่งสามารถเข้าไปหารับชมกันได้บนหน้าเว็บไซต์สโมสรนะครับรอบวันที่ผ่านมามีประเด็นน่าสนใจในส่วนของความคิดเห็นจากเอ็ดวินฟันเดอร์ซาซึ่งมีกระแสข่าวที่ยูไนเต็ดกำลังพยายามทาบทามอันเดโอนาน่านายด่านของอินเตอร์มิลานไปเป็นตัวแทนของดับบิเดเคอาร์ที่โรงละครแห่งความฝันอย่างที่ทราบกันนะครับว่าอันเดโอนาน่าเป็นเด็กเก่าของอาแจกแล้วก็ทันการเล่นในยุคสมัยของเอริกเทนฮากคุมอยู่ด้วยซึ่งก็แน่นอนว่าเขาเองก็ต้องเป็นที่รู้จักดีในสายตาของฟันเดอร์ซาผู้ดำรงตำแหน่ง CEO ของสโมสรโดยเฉพาะอย่างยิ่งย้อนไปเมื่อปี 2019 ตอนนั้นอันเดโอนาน่าถูกเชื่อมโยงตามจีบจากบาร์เซโลนาหนักมากจนตัวของฟันเดอร์ซาเองที่ต้องออกมายุติโอกาสย้ายไปยังคาตาลันเพราะสโมสรยังไม่พร้อมจะปล่อยตัวเขาไปเอ็ดวินฟันเดอร์ซาย้อนความถึงสิ่งที่เขารู้ดีเกี่ยวกับนายด่านชาวเคเมรูนคนนี้เอาไว้ว่าเขาย้ายมาที่อาแจกตอนนั้นอายุแค่ประมาณ 18-19 ปีเท่านั้นแนวทางที่เขาพัฒนาตัวเองมันสอดคล้องกับธรรมชาติด้านศักยภาพที่เขามีในตัวเป็นทุนเดิมเขามีความเร็วตอบสนองสถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยมและสิ่งที่ผมสังเกตมาตลอดคือการที่เขามองตัวเองอย่างมุ่งมั่นว่าเขาคือหนึ่งในผู้รักษาประตูระดับท็อปเขาถูกผลักดันขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่เร็วมากๆแต่ผมก็มองว่าระดับการเล่นที่เขาประคองตัวเอาไว้ในช่วงปีแรกแถมยังได้มีส่วนในการพาทีมลงเล่นนัดชิงยูโรปาลีกถือเป็นการเริ่มต้นที่ไม่เลวเลยสำหรับเขาส่วนปีสุดท้ายของเขานั้นค่อนข้างยากลำบากแต่มันก็พิสูจน์ได้เห็นว่าเขามีคุณค่าต่อทีมขนาดไหนนอกเหนือไปจากเรื่องพวกนั้นก็คืออังเดโอนาน่าเป็นมนุษย์ที่ดีมากคนหนึ่งจริงๆแล้วโอนาน่าไม่ใช่แค่ได้รับคำชมจากคนที่เคยร่วมงานกันมาก่อนเท่านั้นนะครับเพราะแม้กระทั่งเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เคยหล่นวาจายกย่องโอนาน่าเอาไว้นั่นคือการบอกว่าเมื่อคุณมีผู้รักษาประตูอย่างโอนาน่ามันก็ยากที่จะ pressing สูงอย่างถูกต้องเพราะคุณไม่สามารถจะ pressing ใส่ผู้รักษาประตูในแนวทางแบบนี้ได้เขาสามารถอ่านเกมได้อย่างยอดเยี่ยมว่าจะเปิดบอลไปให้ใครที่ยืนอยู่ตรงไหน มันคงง่ายขึ้นเล็กน้อยหากไม่มีผู้รักษาประตูคนนี้ ปกติแล้วทีมต่างๆ จะมีผู้รักษาประตูชั้นยอดอยู่แล้ว แต่ต้องยอมรับว่าโอนาน่าใช้เท้าได้อย่างโดดเด่นจริงๆ จะเห็นนะครับว่า keyword สำคัญที่น่าสนใจจากปากคำของกุนซือเรือใบสีฟ้า นั่นคือวรรคตอนที่บอกว่าการเล่นในแนวทาง pressing จะใช้ได้ยาก ถ้าเจอผู้รักษาประตูของคู่แข่งที่สามารถใช้เท้าเล่นบอลได้อย่างมั่นคง และสายตากว้างไกลพอจะรู้ว่าตัวที่ต้องออกบอลให้อยู่ตรงส่วนไหนของสนามบ้าง ตรงนี้สามารถนอกเรื่องได้นิดหน่อยนะครับ เพราะจะว่าไปแล้วแนวทางผู้รักษาประตูสมัยใหม่ จะค่อนข้างสอดรับกับกฎการล้ำหน้าในรูปแบบใหม่ที่ฟีฟ่าได้เริ่มเอาออกมานำร่องใช้ในบางเกมของลีกประเทศอิตาลี สวีเดนและเนเธอร์แลนด์ แต่ยังเป็นเพียงเกมในระดับเยาวชนก่อน เนื้อหาสำคัญของกฎล้ำหน้าแบบใหม่ คือจากที่ของเดิมต้องพยายามหาให้ได้ว่ามีเศษเสี้ยวส่วนใดของร่างกายที่ล้ำจึงจะถือว่าเท่ากับล้ำหน้า แต่ของใหม่จะเคลียร์ไปเลยว่าต้องล้ำทุกส่วนของร่างกาย จึงจะถือว่าเป็นการล้ำหน้าโดยสมบูรณ์ตามกฎที่ทำออกมา ว่ากันว่านี่คือแนวคิดของอาร์เซนเวนเกอร์ภายใต้ชื่อ Wenger Law ที่ผลักดันออกมาเพื่อให้มีความชัดเจนในจังหวะการเล่นมากขึ้น และพยายามลดปัญหาหยุมหยิมในฟุตบอลเกี่ยวกับการล้ำหน้าที่ชอบมีประเด็นเศษเสี้ยวนิดเดียวก็ตีเส้นหากันให้ล้ำให้จนได้ ขยายความต่อยอดจากประเด็นเรื่องกฎล้ำหน้าแบบใหม่ที่บอกว่าค่อนข้างสอดรับกับแนวทางของผู้รักษาประตูที่เป็นมากกว่าแค่ผู้รักษาประตู ซึ่งมีหน้าที่แค่ในกรอบเขตโทษ นั่นก็เพราะการล้ำหน้าแบบใหม่นิยามว่าต้องล้ำทุกส่วนของร่างกาย นั่นแปลว่าทีมที่เล่นในระบบ High Pressing High Line ก็เสี่ยงที่จะโดนดัดหลัง ด้วยการแทงช่องพื้นที่ว่างด้านหลังมากขึ้น และหมายความว่าผู้รักษาประตูในฟุตบอลต่อจากนี้ จะมีหน้าที่ต้องเป็น sweeper ตัวสุดท้ายที่คอยอ่านจังหวะบอลมากขึ้นกว่าเดิม รวมถึงจะไม่สามารถแช่ตัวเองอยู่ในแค่กรอบเขตโทษได้อีกต่อไป ดังนั้นการที่เอริกเทนฮากพยายามจะเสริมทีมด้วยผู้รักษาประตูคนใหม่ ให้สอดรับกับแนวทางการทำทีมของตัวเขาเองด้วย มันก็ยังสามารถตีความได้ว่า เป็นการเตรียมความพร้อมเผื่อว่าในอนาคตกฎการล้ำหน้าแบบใหม่นี้ ถูกนำมาใช้แพร่หลายมากขึ้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะได้วางใจได้ว่า พวกเขามีผู้รักษาประตูในสเปคที่พร้อมแล้วสำหรับฟุตบอลยุคใหม่นั่นเองครับกลับมาที่เรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อ มีประเด็นน่าสนใจต่อเนื่องจากการปิดดีลเมสันเมาท์โดยเป็นข่าวจากทางเมลิซาเลดดี้เผยเรื่องราวเกี่ยวกับหลักการที่เอริกเทนฮากนำเข้ามาใช้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่วันแรกเมื่อ1ปีก่อน โดยเป็นสิ่งที่เรียกว่าหลักการ 83 อย่าง ซึ่งหลักๆแล้วส่วนมากเมลิซาเลดดี้ระบุว่าหลายอย่างคือหลักการเกี่ยวกับสิ่งที่ผู้เล่นต้องทำเมื่อยามที่ไม่ได้ครอบครองบอล ซึ่งในส่วนนี้เมลิซาเลดดี้ระบุว่ามันคือเหตุผลสำคัญมากๆในการที่เอริกเทนฮากอยากได้ตัวเมสันเมาท์มาร่วมทีมเนื่องจากคุณสมบัติของผู้เล่นรายนี้ค่อนข้างจะตรงกับหลักการส่วนมากที่เอริกเทนฮากกำหนดไว้เป็นแนวทางฟุตบอลของเขา ขณะเดียวกันอีกหนึ่งส่วนเสริมที่สำคัญคือการที่เมสันเมาท์เคยไปเล่นในรูปแบบยืมตัวที่เนเธอร์แลนด์ซึ่งมันกลายเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างสำคัญมากในด้านพัฒนาการฟุตบอลของเขาเพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าฟุตบอลดัตช์มีหัวใจสำคัญมากๆที่พวกเขาสอนกันมาในทุกระดับอายุนั่นคือการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ ซึ่งก็แน่นอนว่าเมสันเมาท์ได้ซึมซับอิทธิพลด้านแนวคิดฟุตบอลจากช่วงเวลายืมตัวไปเล่นที่เนเธอร์แลนด์มาไม่ใช่น้อย ขณะเดียวกันก็มีการเผยคุณสมบัติ 3 ประการที่ถูกระบุว่าตรงใจเอริกเทนฮากมากที่สุดที่เมสันเมาท์มีในตัวเอง อย่างแรกคือความสามารถในการครองบอลรวมถึงการปล่อยบอลต่อเนื่อง หรือก็คือการต่อบอลซึ่งถูกนิยามว่าเป็นผู้เล่นสมัยใหม่ สามารถทำตามคำสั่งที่เป็นแท็กติกเฉพาะทางได้ รวมถึงการเป็นสารตั้งต้นการเล่น pressing หลายอย่างเหล่านั้นคือสิ่งที่เมลิซาเลดดี้ระบุว่ามันสำคัญมากๆทำให้เอริกเทนฮากตั้งใจจริงจะปิดดีลเมสันเมาท์และจากตรงนี้มันก็เลยพอจะวิเคราะห์ได้ต่อเนื่องอีกทางหนึ่งว่าเมสันเมาท์คือดีลที่เอริกเทนฮากน่าจะต้องการด้วยตัวเองจริงๆ เช่นเดียวกับแนวทางการลงตลาดที่หากยึดเอาเหตุผลการดึงตัวเมสันเมาท์มาร่วมทีมตามที่เมลิซาเลดดี้ว่ามา ก็หมายความว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกเหมือนกันถ้าหากสุดท้ายเอริกเทนฮากจะพยายามเดินดีลอันเดโอนาน่าเพราะมันชัดเจนมากจริงๆว่านี่คือผู้รักษาประตูที่เล่นในแนวทางของเขาได้แน่ๆที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของแนวทางของเอริกเทนฮากประการต่อมาคือความยืดหยุ่นในบทบาทการเล่น ซึ่งจุดนี้เมสันเมาท์สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งหมายเลข 8 และรวมถึงตำแหน่งหมายเลข 10 รวมถึงสามารถเป็นออปชั่นในการเล่นด้านกว้างฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ส่วนประการที่ 3 คือการระบุว่านี่ไม่ใช่ดีลที่เอริกเทนฮากไม่รู้จักเมสันเมาท์มาก่อนเพราะย้อนไปตอนที่ตัวของเมาท์ถูกยืมไปเล่นที่เนเธอร์แลนด์กับวิเทสอาร์เนมเมื่อช่วงฤดูกาล 2017-2018 เอริกเทนฮากก็มีการติดตามเก็บข้อมูลของเมสันเมาท์ตั้งแต่นั้นมาโดยตลอด ด้านความเคลื่อนไหวในตลาดตอนนี้ฟาบีซิโรมาโนให้ความคิดเห็นในมุมของเขา โดยเชื่อว่ามันยังมีความเป็นไปได้ที่ปีศาจแดงจะมองหามิดฟิลด์เข้ามาเติมทีมอีกสักคนหนึ่งเพื่อให้แดนกลางมีขุมกำลังที่เข้มข้นเป็นรูปธรรมมากขึ้น แต่ทุกอย่างก็ยังต้องขึ้นอยู่กับการผ่องถ่ายผู้เล่นออกไปว่าจะทำได้ดีแค่ไหน ส่วนประเด็นเกี่ยวกับแฮร์รี่แม็กไกวร์มีการเผยว่าหลังการมารายงานตัวกับทีม ตัวของแม็กไกวร์มีคิวเข้าพูดคุยกับเอริกเทนฮากอีกครั้งหนึ่ง แม้เนื้อหาเชิงลึกจะไม่ได้มีสื่อไหนรายงานว่าคุยอะไรกัน แต่มันก็ค่อนข้างสำคัญมากๆชนิดที่ทางโรมาโนเองใช้คำว่า เป็นจุดสำคัญเพื่อการทำความเข้าใจที่ตรงกันเกี่ยวกับสถานะและบทบาทของเขาในอนาคต ฟาบีซิโรมาโนระบุว่าเบื้องต้นนั้นหากว่าทีมไม่สามารถปล่อยตัวแม็กไกวร์ออกไปได้ ไม่ว่าจะเป็นกรณีไม่มีทีมซื้อหรือราคาของผู้ซื้อไม่เหมาะสม ตามความต้องการของปีศาจแดงก็ตาม แต่ยังไงเอริกเทนฮากก็มีท่าทีที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรหากสุดท้ายแม็กไกวร์จะอยู่กับทีมต่อไปทว่าก็จะเป็นการอยู่ต่อในสถานะของเซนเตอร์ทางเลือกรองเท่านั้น ซึ่งก็ต้องไปดูที่ตัวของแม็กไกวร์เองว่าพอใจกับสถานะนั้นหรือเปล่า เนื่องจากตัวเขาเองก็ต้องการเวลาในการลงสนามที่ต่อเนื่อง หากไม่อยากให้กระทบกับตำแหน่งในทีมชาติอังกฤษของเขาเอง ในเคสของผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ ข้อมูลจากรายงานของฟาบีซิโรมาโนระบุว่ายูไนเต็ดต้องการผู้เล่นเซนเตอร์คนใหม่แน่ๆ แต่ณตอนนี้ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวเป็นรูปธรรมไปที่ผู้เล่นคนใดในตลาด ทว่าก็เผยชื่อของอักเซลดีซาซี่ปราการหลังของโมนาโกออกมาชื่อหนึ่งว่า น่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุด หากปีศาจแดงเดินดีลเข้าหาจริงๆ ส่วนเคสของโอนาน่าตามรายงานของโรมาโนถือว่าชัดเจนตรงตามสื่ออื่นๆนั่นคือให้ความสนใจจริง แต่ยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอซื้ออย่างเป็นทางการจากปีศาจแดงเข้าไป โดยเคสของโอนาน่ายังมีประเด็นถูกโยงว่าเป็นที่สนใจจากอัลนาเซอร์ทีมในลีกซาอุดิอาระเบีย ตามรายงานของเกาโชแมคคาโตในช่วงรอบวันที่ผ่านมาเข้าให้อีก จากนั้นคือข้อมูลเรื่องของลานมุดฮอยลุนกองหน้าดาวรุ่งของอตาลันตาที่รอบ 2 วันมานี้มีข่าวบางกระแสบอกว่าปีศาจแดงเพิ่งโดนปฏิเสธข้อเสนอแรกที่ยื่นเข้าไป 35 ล้านยูโร ตรงนี้โรมาโนออกมาหักล้างด้วยการระบุว่ามันยังไม่ได้มีการเดินเรื่องอะไรเลย อย่างที่มีกระแสข่าวออกมาอย่างนั้น จนถึงตอนนี้โรมาโนยืนยันว่าปีศาจแดงยังไม่เคยยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปแต่อย่างใด เพราะพวกเขาไม่ได้ต้องการจะใช้เงินจำนวนมหาศาลหรือต่อให้ต้องการใช้ก็ไม่สามารถจะทำได้เพราะมีงบจำกัดย้อนไปที่ประเด็นของอังเดโอนาน่ายังมีรายงานจากอีกทางอย่างไซมอนโจนนักข่าวค่ายเดลี่เมลที่ระบุว่างบประมาณซึ่งแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเหลืออยู่ตอนนี้โดยไม่รวมตัวเลขคาดการณ์จากการขายผู้เล่นค่อนข้างชัดเจนว่าไม่สามารถมีพอจะซื้อผู้รักษาประตูและกองหน้าในระดับท็อปได้ทั้ง2ตำแหน่งหมายความว่ามันจะมีตำแหน่งหนึ่งที่เป็นเกรดท็อปและอีกหนึ่งตำแหน่งต้องลดสเปคไปเป็นเกรดรองเพื่อให้พอดีกับงบที่มีอยู่ในมือจุดนี้คือส่วนสำคัญที่ทำให้แม้ปีศาจแดงจะเดินดีลอังเดโอนาน่าอยู่ตลอดแต่พวกเขาก็ยังพยายามมองหาทางเลือกสำรองที่ราคาถูกกว่าอย่างจัสตินไบโลและเควินทรัปเอาไว้เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ก่อนส่วนอีกหนึ่งทางเลือกคืออาจเป็นไปได้ที่ซัมเมอร์นี้พวกเขาจะยังไม่จบดีลโอนาน่าเพราะสามารถกลับไปหาได้หลังจบการเทคโอเวอร์ฉะนั้นตามรายงานของไซมอนโจนจึงเชื่อว่าอาจเป็นไปได้ที่ซัมเมอร์นี้จะมีกองหน้าเกรดท็อปเข้ามาก่อนแล้วจากนั้นเมื่อกระบวนการเทคโอเวอร์เสร็จสิ้นค่อยกลับไปหาอังเดโอนาน่าใหม่อีกครั้งแต่ต้องเป็นไปในเงื่อนไขที่กระบวนการเทคโอเวอร์ต้องจบลงที่กลุ่มทุนกาตาร์ได้รับชัยชนะด้วยจึงจะสามารถเดินเกมตามที่วิเคราะห์กันมาได้รายงานเพิ่มเติมจากไซมอนโจนยังระบุว่ากระบวนการพูดคุยกับลาสมุสฮอยลุนยังมีอยู่เช่นเดียวกับแรนโดโคโลมัวนี่ที่อยู่ในลิสต์ที่ปีศาจแดงมองไว้และค่อนข้างชัดมากว่าเอริกเทนฮากชั่งน้ำหนักการใช้เงินก้อนใหญ่ก้อนต่อไปกับกองหน้ามากกว่าผู้รักษาประตูเท่ากับว่ามีประเด็นย้อนแย้งอย่างหนึ่งคือการที่โรมาโน่บอกว่าไม่มีการยื่นข้อเสนอซื้อลาสมุสฮอยลุนตามที่มีข่าวออกมาแต่สกายสปอร์ตรายงานล่าสุดแมนยูยังมีการคุยในกระบวนการนี้สอดรับกับที่ไซมอนโจนให้รายงานข่าวไว้แต่หลักแล้วคือมีความต่างเรื่องตัวเลขราคาที่สองฝ่ายยังตกลงกันไม่ได้ส่วนตัวผู้เล่นค่อนข้างอยากย้ายมาร่วมงานกับเอริกเทนฮากและคาดหวังว่าการพูดคุยระหว่างสองสโมสรจะจบลงด้วยดีถือว่าคึกคืนมากพอสมควรกับประเด็นข่าวรอบวันตอนรับสัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคมนี้และไม่ได้ว่าเมื่อคลิปเช้านี้เผยแพร่ออกไปอาจมีภาพเปิดตัวเมสันเมาท์ให้แฟนผีได้ดีใจกันแล้วก็เป็นได้ครับเพราะเมื่อช่วงดึกคืนที่ผ่านมาทางโรมาโน่ก็มีอัปเดตออกมาว่าเมสันเมาท์ผ่านการตรวจร่างกายกับปีศาจแดงเป็นที่เรียบร้อยซึ่งถ้ายึดตามที่หน้าสื่อคาดการณ์ก็คือช่วงกลางถึงปลายสัปดาห์นี้เพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นเมสันเมาท์ชูเสื้อกันอย่างแน่นอนครับ